ร่อนเร่ไปทำก่อสร้างมันมาก่อนแล้วเมื่อก่อนทำก่อสร้างเนาะ
อ๋อครับผมครับ
ก็เลยว่ามันมันทำมาหลายปีแล้วก็เลยไม่คิดว่าน่าจะทำเป็นเป็นเกษตรดีกว่าเพราะว่าเรา
อืม อืม
คอกคอกนี้เพิ่งเลี้ยงรอบรอบแรกค่ะเพิ่งเลี้ยง
คือ
อืม
รอบแรก
ครับผม
ใช่
อืมอันนี้ใครคนเลี้ยงคุณแม่คนเลี้ยงหรือคุณวิธีการเลี้ยงหนูเลี้ยงกบหรือเลี้ยงจิ้งหรีดคืออะไรก็ตามที่สามารถเลี้ยงอยู่ในบ้านได้นะครับหารายได้ที่บ้านได้เนี่ยสาม
ค่ะ เทียบค่ะ
อันนี้เป็นจิ้งหรีดแบบที่เลี้ยงอ่าขายมาหลายรุ่นแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
อ๋อ
อันนี้หลายรุ่นแล้วค่ะ
หลายรุ่นแล้ว
แม่
เดือนแล้วค่ะคือเป็นแม่พันธุ์ได้สบายเลย
โอ้โห แปดเดือนแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะเราจะแยกแยกแม่พันธุ์ไว้ต่างหากแล้วก็พ่อพันธุ์
อืม ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่อำเภอเมืองนะครับจังหวัดบุรีรัมย์เมียนบ่ อำเภอเมืองครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาส่งหนูที่นี่นะครับก็เข้ามานะครับในในบริเวณบ้านนะครับฝั่งนี้นะครับตั้งแต่นู้นจนถึงนี่นะครับก็ผมชอบต้นไม้ต้นนี้มากเลยครับเนี่ยเขาเรียกต้นอะไรต้นหางกระจงครับนี่หูกระจงหางกระจงว่าสั้นหูกระจงนะครับนี่ต้นนี้สวยมากๆครับเนี่ยเข้ามาในบ้านนะครับแล้วก็ชอบรถคันนี้มากครับแล้วก็มาถึงผมก็มองหาบ่อเลี้ยงหนูอยู่ไหนครับนี่ครับอยู่ในบ้านอีกแล้วครับอยู่หลังบ้านนะครับนี่นะครับนี่ครับบ่อเลี้ยงหนูอยู่ข้างในนี่ครับแล้วก็ที่นี่ไม่ได้เลี้ยงแค่หนูอย่างเดียวนะครับจะเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับเลี้ยงจิ้งหรีดด้วยแล้วก็เลี้ยงหลายๆอย่างนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมพาไปเนี่ยรู้จักเจ้าของฟาร์มนะครับมาฝั่งนี้ครับผมมันเห็นบ่อนี่เห็นฝั่งนี้ฝั่งนี้ถูกต้องสวัสดีครับผม
เออ อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อ่าชื่อหยังครับผม
อ่าชื่อตาไทยครับตาไทย
ตาไทย
ครับ
ตาไทยแม่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อแมะค่ะ
ชื่อแม่อ๋อ
ชื่อเล่นค่ะชื่อแมะ
ครับ
ชื่อแม่ชื่อแม่นะครับอยู่นี่อยู่ที่ไหนครับผม
<laughs> ค่ะ
อ่าที่นี่เป็นหมู่บ้านหัววัวเนาะหัววัว
ค่ะบ้านหนองบัวค่ะ
ก็
บ้านหัววัว
หัววัวใช่
ค่ะ
หัววัวตำบลครับ
เสม็ด
ตำบลเสม็ด
อำเภอเมือง
อำเภอเมือง
จังหวัด
จังหวัด
บุรีรัมย์ค่ะ
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์นะครับ
ครับ
ค่ะ
โอเคนะครับก็ที่นี่ก็เคยผ่านไปผ่านมาบ่อยมันจะมีเส้นทางนี้ไปที่อำเภอประโคนชัยใช่ไหมครับ
ครับใช่
ค่ะใช่
ประโคนชัย
ใช่
เส้นทางหลักค่ะ
ถ้าเป็นฝั่งฝั่งโน้นก็จะเป็นอำเภอนางรองใช่ไหมครับอ่า
อือฮึใช่ครับ
ใช่
สองฝั่งนะครับก็ที่บุรีรัมย์เนี่ยก็คือชอบอยากมามากๆครับมันมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะไม่ว่าจะเป็นอ่าสนามบอล
อืม
ค่ะ
สนามแข่งรถเนาะวันนี้คงจะต้องไปเจอสนามแข่งรถนะครับโอเคนะครับขออยากสอบถามเพิ่มเติมครับผมเออคิดยังไงถึงอยากเลี้ยงหนูครับผม
ใช่ อ่า คือมันเขาเรียกอะไร เป็นอาชีพที่แบบไม่ต้องไม่ต้องเหนื่อยมาก
อันนี้เขาเล่าว่าใช่ไหมครับ
ครับดูแล้วก็ดูใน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  YouTube ด้วย
เคยเคยเลี้ยงไหมครับไม่เคย
ไม่เคยเลี้ยงไม่เคยเลี้ยง <laughs> ไม่เคยเลี้ยง
อันนี้เขาเล่าว่า
ก็อยาก อยากมีอาชีพที่อยู่บ้านนะคะ
ใช่คือเราไม่อยากร่อนเร่ไปทำก่อสร้างมันมาก่อนแล้วก็ทำก่อสร้างเนาะ
เออ อ๋อครับผมครับ
ก็เลยว่ามันมันทำมาหลายปีแล้วก็เลยไม่คิดว่าน่าจะทำเป็นเป็นเกษตรดีกว่าเพราะว่าเราไม่ต้องไปไหนได้ดูลูกดูหลานที่บ้านเนาะก็เป็นอาชีพที่แบบเบาๆอ่ะไม่คือแบบไม่ต้องเครียดมาก
อืม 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 ไม่ต้องเครียดมากโอ้
เออไม่ต้องไม่ต้องเครียดก็เออ
พูดไปจะสวยหรูมากเลยครับเบาๆไม่ต้องเครียดมากครับ
<laughs> เอาจริงๆอันนี้เรื่องจริงเนาะก็เลย
ค่ะ
ครับ
อยากลองดูกับกับกับฟาร์มหนู
อยากลองดู
ค่ะ
ใหญ่
อยากลองดูนะครับก็อันนี้ก็มาเลี้ยงมาเลี้ยงตรงไหนครับนี่เป็นเป็นหลังบ้านเป็นที่จอดรถเก่าหรือเป็นอะไรครับเนี่ย
อ่าอยาก ก็เป็นค่ายเป็นเป็นที่จอดรถเก่าครับที่ที่ลงรถเก่า
อ๋อลงรถเก่าแล้วก็
ก็เลยก็เลยว่าจอดไปไม่มีประโยชน์อะทำอย่างอื่นดีกว่า จะเลี้ยงหนูเลี้ยงจิ้งหรีดดีกว่ามีประโยชน์กว่ารถจอดข้างนอก
<laughs> อ๋อครับผมก็เลยมามาลองเลี้ยงหนูดูแล้วก็เลี้ยงจิ้งหรีดด้วยนะครับ
<laughs> ครับอาชีพผสมพืชผสมส่วนผสม
โอเคนะครับ ครับ แล้วผมขออนุญาตสอบถามเพิ่มเติมครับบ่อที่อยู่ที่นี่ครับนี่ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ครับ อ๋อใบนี้นะครับตกที่ร้อยสิบบาทนะครับที่นี่ ร้อยสิบบาทนะ
ร้อยสิบบาท
ครับ
อืมความสูงสี่สิบความกว้างไปสิบเซนเนาะ
ตัว เอ่อ ใช่ครับไอ้มาตรฐานคือแปดสิบ
ครับผม ครับส่วนฝาบ่อก็ตัดแบบนี้เจาะรูเรียบร้อยครับ
อันนี้คือครับ
สองข้างนะครับ
อันนี้ก็ ดูตาม YouTube เขาแล้วครับเจาะตามตาม
นี่ ครับดูตาม YouTube เขา
แล้วก็ก็มันก็บอกว่าก็ใช้ได้อยู่
ระบบน้ำระบบน้ำครับนี่
ระบบน้ำคือแบบอันนี้ก็แบบบ้านๆเนาะคือ
อืมครับ ใส่ขวดเรียบร้อย
ครับใส่ขวดเรียบร้อย
อืม ใส่ขวด
เป็นถ้าหมดแล้วก็มาใส่เพิ่มแล้วก็เทลงไปเหมือนเดิมก็จะอยู่ประมาณนี้ก็มันจะเห็นง่ายครับต้องขวดใสๆแบบนี้
อ๋อ ครับผม อ๋อเยี่ยมครับ
อ่าถ้าถ้าขวดสียังไม่เอาก็บอกไม่เห็นน้ำต้องเพราะเขาบอกอย่างนั้นก็ทำตามครับ
อ๋อครับหลายๆฟาร์มเขาก็ให้กินเบียร์กินเหล้าขาวอันนี้ให้อันนี้กินน้ำโค้กครับ
ครับใช่ อันนี้ไม่อันนี้ผม ครับ
ขวดน้ำ
อัน
คือว่าเรา
อัดลม
นี้
เราไม่กินเหล้ากินเบียร์เอาโค้ก
<laughs> ไม่กินเหล้ากินเบียร์นะครับ
ขวดน้ำอัดลม
โอเคครับพาผมไปดูจิ้งหรีดหน่อยครับ
โอเคเนาะ อ๋อเชิญครับฝั่งนี้ครับฝั่งนี้
อ่าพาผมไปดูจิ้งหรีดนะครับ
นี่ครับคลองจิริทำด้วยเผื่อเลี้ยงขุนหนูต่อไป
ครับ คือจริงๆบ่อนี้จะทำเป็นเลี้ยงหนูขุน
หนูครับหนูใช่ใช่
หนูขุน แต่ว่า
อ๋อจิริครับ
ระหว่างรอหนูขุนเนี่ยก็คือเลี้ยงจิ้งหรีดไปก่อน
อันนี้ครับนี่ครับจิริครับนี่ครับดูดูกล้อง
<laughs> กว่าหนูขุนจะออกมาก็เลี้ยงจิ้งหรีดได้หลายรุ่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับนี่ครับนี่ครับ
ค่ะ
นี่ครับ โอ้โห
คือเป็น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 ช่วงรอหนูอยู่
อันนี้กี่เดือนแล้วครับเลี้ยงนี่ครับเนี่ย
อันนี้ประมาณ
เอ่อ ไม่ไม่ถึงเดือนครับ
ประมาณยี่สิบวันค่ะ
ครับ
โอ้ยี่สิบวัน
ประมาณยี่สิบวันค่ะ
ครับ
อันนี้เลี้ยงเป็นครั้งแรกหรือเลี้ยงหลายรอบแล้วครับเนี่ย
คอกคอกนี้เพิ่งเลี้ยงรอบรอบแรกค่ะ
คือ
อืม
เพิ่งเลี้ยงรอบแรก
ครับผม
ใช่
อืม อันนี้ใครคนเลี้ยงคุณแม่คนเลี้ยงหรือคุณพ่อคนเลี้ยงครับผม
ค่ะ
แม่ครับ
แม่ส่วนมากจะเป็นแม่ค่ะ
พ่อเป็นคน ออกแบบ
<laughs> คุณพ่อเป็นคน อ่าคิด
สร้างสร้าง
คิดหาอะไรมาให้
ค่ะ
คุณแม่เป็นคนดูแล โอ้ยตกตก
เอาละครับ
อ่า
ตกตก
อันนี้กด
ค่ะ
โอ้ฝาแบบดีมากครับ ฝาแบบโอ้
ฝา สไลด์ครับสไลด์
ฝาสไลด์
กัน
โอ้เยี่ยมมากครับ ฝาสไลด์
จะกันกันไอ้นั่นนะคะเป็นจิ้งจกตุ๊กแกค่ะจะเข้ามาเราก็เลยทำเป็นฝาแบบพลาสติกค่ะมันจะกัดไม่ได้
อ๋อ เยี่ยมมากครับผม
ค่ะ
โอเคครับ คุณแม่ครับ ตอนคุณพ่อคิดอยากจะเลี้ยงหนูคุณแม่รู้สึกไงบ้างครับผม
ก็ <laughs> ก็คิดว่าน่าจะเป็น
ฝั่งนี้มืดมาก
ก็อยาก มันก็ตอนแรกก็เอ๊ะจะจะมีจะมีที่ขายเหรอจะจะ
อ่า
คือกลัวกลัว
จะดีเหรอแล้วก็จะเลี้ยงเลี้ยงแบบไหนเพราะเราไม่เคยมีความรู้เรื่องเนี้ยค่ะ
ครับผม
แต่ก็ถ้าถ้าเราเราก็ต้องศึกษาดูเนาะถ้าอะไรที่มันเราก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆค่ะ <chuckles> ค่ะก็ <chuckles>
ครับผม ครับ อืม ก็ตอนแรกรู้สึกไม่มั่นใจเท่าไหร่หรอกนะครับแต่คุณพ่อดื้ออยากเลี้ยง
ใช่ <chuckles>
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ดื้ออยากเลี้ยงแล้วก็ ไปดูที่ฟาร์มแล้ว
ไปมาแล้ว
ไปมาแล้วแล้วก็กลับมาก็จัดการเลย
ไปมาแล้ว ก็ถูกใจก็จัดเลย
ค่ะ <chuckles> อยากจะเลี้ยงอย่างเดียวบอกลูกชาย <chuckles> บอกลูกชายพ่อจะเลี้ยงอย่างเดียว
เขาก็ คือเราเป็นคนออกความคิดแต่ว่าลูกก็เป็นคนออกสตางค์อะไรมาเนี่ย
อ๋อ
ค่ะ
ลูกเป็นคนลงทุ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 น
ลุงคนออกสตางค์ อ๋อเยี่ยมมากครับอ๋อ
ใช่
ค่ะ
นี่เดี๋ยวผมคุยกับคนลงทุนก่อนครับ
คือเราต้อง
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อโทนครับ
ชื่อน้องโทนนะครับ
ครับ
คิดยังไงตอนแรกครับถึงถึงไปลงทุนให้คุณพ่อเลี้ยงหนูเนี่ยครับเนี่ย
ก็คือหนึ่งคืออยากให้พ่อมีแบบอาชีพอยู่บ้านอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
ก็พ่ออยากจะลงทุนอะไรพ่อจริงๆแกอยากทำอะไรแกจะศึกษามาบ้างแล้วสักพักหนึ่งนะครับ ก็เลยเหลือแค่ลงทุนผมก็เป็นส่วนของผม
อ๋อ
ตรงนี้ผมก็เลยลงทุนให้แต่พ่อเป็นคนทำแม่เป็นคนทำครับ
อ๋อ โอ้เยี่ยมมากครับขอโทษครับทำงานอะไรครับมีเงินลงทุนให้พ่อขนาดนี้ครับ
ตตอนนี้ตอนนี้ไม่ไม่ได้ทำงานครับตอนนี้แต่จริงๆเอ่อเพิ่งเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพครับเดือนเดือนเดียว
เอ้า อ๋อ อ๋อเป็นมนุษย์เงินเดือนเหมือนกัน
ใช่ครับเพิ่งเพิ่งมาเนี่ยครับ
โอ้ไปทำอะไรเดือนเดือนเดียวได้เงินหลายแสนเนี่ย
<laughs> ครับ
อ๋อครับผมขอบคุณมากครับผม
ครับ
นี่ครับก็ตอนนี้ครับก็นี่ครับเป็นบ่อที่เลี้ยงหนูฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็เลี้ยงจิ้งหรีดก็เป็นอาชีพของเกษตรกรแบบใหม่นะครับเนาะไม่ต้องไปตากแดดนะครับไม่ต้องไปตากแดดไม่ต้องทำอะไรแต่ว่า
ใช่ค่ะ
อ่าจะได้ทุนหรือได้กำไรในต้องรอดูต่อไปว่าเราจะเลี้ยงแล้วเป็นยังไงต่อนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคนะครับคุณแม่ครับถ้ามีคนสนใจครับอยากจะเลี้ยงหนูอยากมาชมวิธีการเลี้ยงหนูอยากจะมาชมวิธีการเลี้ยงจิ้งหรีดสามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ไหมครับผม
มาได้ค่ะมาได้
ที่นี่อยู่ที่ไหนครับผม
อยู่ที่บ้านหัวบัวค่ะหมู่สิบสี่
บ้านหัววัวหมู่สิบสี่ตำบลครับ
หมู่สิบสี่ค่ะ ตำบลเสม็ดอำเภอเมือง
ตำบลเสม็ด อำเภอเมือง
จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
จังหวัดบุรีรัมย์นะครับโอเคนะครับ
ค่ะ
มีกบด้วยนะครับ
ท่าน มีกบด้วย
พอกำลังเพาะพันธุ์กบด้วยค่ะ <chuckles>
กำลังเพาะกันกบด้วยครับถ้าใครอยากมาดูวิธีการเลี้ยงหนูเลี้ยงกบหรือเลี้ยงจิ้งหรีดคืออะไรก็ตามที่สามารถเลี้ยงอยู่ในบ้านได้นะครับหารายได้ที่บ้านได้เนี่ยสามารถเข้ามาศึกษาได้ที่นะครับเนาะโอเคนะครับใครที่อยู่ในแถว
ค่ะ ค่ะเป็นอาชีพเสริม
อำเภอจังหวัดบุรีรัมย์เนาะ
เมือง
ค่ะ
อำเภอประโคนชัยอำเภอเมืองหรืออำเภอนางรองอำเภอใกล้เคียงนะครับ
เมือง
ค่ะ
สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับเนาะโอเคนะครับวันนี้ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมินะครับกับคุณแม่อะไรครับผม
ค่ะ คุณแม่แม่ค่ะ
มีเบอร์อะไรบ้าง
คุณแม่แมะนะครับกับคุณพ่ออะไรครับผม
พ่อไทยครับพ่อไทย
คุณพ่อไทยครับกับน้องอะไรนะครับ
ครับ โทนครับ
น้องโทนนะครับขอตัวลาไปก่อนให้ลืมไปขอเบอร์ติดต่อนะครับเบอร์อะไรครับผม
อ๋อ ได้ครับศูนย์แปดศูนย์แปดศูนย์ห้า
ศูนย์ ใจเย็นครับศูนย์แปดศูนย์
แปดศูนย์ห้า
แปดศูนย์ห้าครับ
สี่หกห้าสอง
สี่หกห้าสองครับวันนี้ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิกับอ่าคุณพี่ๆก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีคร
ครับ คั
บ
ค่ะสวัสดีค่ะ <chuckles> สวัสดีค่ะ
รับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มันมีที่ย้อยไปโน่นอีกนิดนึง
อืม
ตรงนี้ทำมาแม่ทำมานานแล้วตรง
อ๋อเหรอครับ
ตรงนั้นแกเพิ่งก่อพ่อเพิ่งก่อ
อ๋อนี่ครับ โอ้นี่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงอะไรใช่ไหมครับเนี่ย
เป็ดไข่ทุกวันค่ะ
โอ้เลี้ยงมากินไข่โอ้แบบ เป็นเกษตรพอเพียงมากๆเลยครับเนี่ย
ข้างใน
อ๋อ นี่ข้างในจะเป็นจิ้งหรีด
จะเป็นคอกแบบ
อันนี้เป็น
แผ่นเรียบค่ะ
อันนี้เป็นจิ้งหรีดแบบที่เลี้ยงอ่าขายมาหลายรุ่นแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
อ๋อ
อันนี้หลายรุ่นแล้วค่ะ
หลายรุ่นแล้ว
แม่เป็น
เลี้ยงมากี่เดือนแล้วครับ จนอยู่นี่ครับ
อันนี้เริ่มตั้งเริ่มเริ่มเลี้ยงตั้งแต่เดือนเมษาค่ะเมษาเริ่มเลี้ยง
โอ้เรียกเมษาขายได้หลายรุ่นแล้วนะครับ เพราะว่ามันประมาณสี่สิบห้าวันก็ขายได้แล้วใช่ไหม
จ้ะ ประมาณสามสี่รุ่นแล้วค่ะ
โอ้ครับ นี่ครับ สอนวิธีการเลี้ยงจิ้งหรีดหนะครับ ถ้ามีคนอยากเลี้ยงจิ้งหรีดเนี่ยครับ ถ้าจะเลี้ยงเลี้ยงยังไงบ้างครับรบ
ค่ะตอนแรกนะคะเราก็ต้องมีโรงเรือนมีโรงเรือนที่
ครับผม
ไม่ให้เปียกฝนเปียกอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็ต้องมีทำทำอันนี้ค่ะเป็นเป็นบ่อเขาเรียกว่าบ่อ
ครับผม อ๋อเป็น อันนี้ทำเองใช่ไหมครับเนี่ย
ค่ะพ่อทำเองตาไทยทำเอง <laughs> ก็ซื้อเหล็กมาค่ะซื้อเหล็กมาแล้วก็ออกก็แผ่นเรียบค่ะแผ่นเรียบก็จะใช้ความกว้างที่แผ่นหนึ่งค่ะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัดครึ่งแผ่นค่ะแล้วพ่อก็ออกแล้วก็ใช้ซิลิโคนยา
โอ้ เก่งมากเลยคุณพ่อทำเป็นทุกอย่างนะครับเนี่ย ครับผม อืม อืมอืม
แล้วก็ไปหาซื้อพันธุ์ไข่จิ้งหรีดมาค่ะ
ครับผม
บ่อนี้จะใช้ไข่ประมาณสองถาดค่ะ
อ๋อแค่สองถาด
ค่ะใช้ถาดประมาณประมาณถาดใหญ่ขนาดนั้นค่ะ
ดูดูครับจิ้งหรีดตัวเล็กๆนี่ครับดูดิครับอืม
ค่ะอันนี้ก็อันนี้ได้ประมาณสิบสิบวันแล้วค่ะตัวนี้สิบสิบสิบ สิบสองสิบสามวันแล้วค่ะตัวนี้
อืม ครับผม
ค่ะ ก็จะเลี้ยงให้อาหารให้น้ำค่ะเป็นเป็นขุยมะพร้าวค่ะให้น้ำเขากินแล้วก็อันนี้เป็นอาหารอาหารผงค่ะอาหารสำเร็จ
อืม เลี้ยงยากไหมครับ เลี้ยงยากไหมเนี่ย
ไม่ยากเลยค่ะไม่ยากเลย
โอ้เยี่ยมมากครับผม
ก็ให้ให้อาหารเช้าเช้าเย็นค่ะเรามาดูให้น้ำเช้าเย็นแค่นั้นเอง
ครับผม
ถ้าวันไหนร้อนเราก็จะพรมน้ำให้หน่อย
โอเค อ่ามาดูกบครับ กบอยู่ไหนเนาะอันนี้ก็เลี้ยงเป็ดออกไข่ก็มีนะครับ โอ้ พอเพียงมากครับ ผมอยู่แบบนี้เนี่ยสบายเลยครับ โควิดมาสักปีหนึ่งก็ไม่เป็นไรหรอกครับ ตอนนี้
อยู่ได้ครับ
อยู่ได้ครับอยู่ได้
มีมีมีอาหารอยู่ครับ
ๆเลี้ยงไก่
ไก่ก็มีเนาะ
ค่ะ
ไก่ก็มี
กบของพ่อจะอยู่
ฟัง
จะขายจะขายจะขายตัวที่เป็นกบเนื้อเกือบหมดแล้วค่ะเหลือจะเป็นพ่อพันธุ์
อ๋อเหรอครับ
เหลือพ่อพันธุ์อันนั้นกำลังพ่อกำลังพ่อเป็นลูกค่ะลูกลูกออส้กำลัง <laughs> โทษนะคะ
โอ ฝั่งโน้นครับเนี่ย นี่ครับ ฝั่งโน้น
<laughs> นี่ จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ค่ะ ช่วงนี้ไม่มีกบเนื้อขาย
<laughs>
มีแต่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ค่ะ ตัวนี้เป็นแม่พันธุ์
โอ้พ่อแม่พันธุ์นี่ครับ
อันนี้เป็นแม่พันธุ์ค่ะ อายุเขาแปดเดือน
เพราะ อู้ยตัวโตมากดูดิครับกบตัวโตมากเลยเนี่ย
อันนี้อายุเขาแปดเดือนแล้วค่ะคือเป็นแม่พันธุ์ได้สบายเลย
โอ้โห แปดเดือนแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะเราจะแยกแยกแม่พันธุ์ไว้ต่างหาก แล้วก็พ่อพันธุ์เราจะไว้อีกบ่อหนึ่งค่ะ
อืม อ๋อ ผสมเองใช่ไหมครับเนี่ย
ค่ะผสมเอง พอวันไหนที่แบบอากาศมันครึ้มๆมันฝนจะตกพ่อก็จะจับไปใส่
ไปใส่ที่โน่น
ที่นู่นค่ะ แล้วเขาก็จะไข่เลยให้เรา
โอ้ เก่งมากครับ เก่งมากไอพ่อพันธุ์ไหนนี่เนี่ยพ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์อยู่ฝั่งโน้นค่ะ จะเป็น
พ่อ พ่อพันธุ์กี่ตัวครับเนี่ย
พ่อพันธุ์ก็ประมาณห้าสิบตัวค่ะ จะไว้อันนี้คือลูกของเขาที่ที่ยังไม่โตค่ะ
เหมือนกันอ๋อ อ๋อรุ่นลูก
ก็จะแยกไว้อีก
อืมนะครับ ก็คือมาที่นี่ได้ดูทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นกบจิ้งหรีดไก่เป็ดได้ทุกอย่างครับผม
ค่ะ
คลิปจบแล้วครับ กด subscribe ให้ด้วย